แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของบิ๊กโจ๊กที่เจอวิบากกรรมนะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
เราไปสอบแล้วก็ไปตรวจสอบย้อนกลับเนี่ย
ครับ
มีมาตั้งแต่ปี 2553 14 ปีที่แล้ว
โอ้โห ใช่ครับ
เรื่องอะไรครับ
นะตอนนั้นนะครับ บิ๊กโจ๊กเนี่ยยังเป็นผู้กำกับอยู่เป็นพันตำรวจเอกนะครับตอนนั้นอยู่ปราบปรามการค้ามนุษย์ครับ
ครับ อืม
มีพฤติการเรียกรับเงินมีการ
อืม
กล่าวหานะครับท้ายที่สุดปปช.สั่งยุติการสอบสวนนะบอกว่าไม่มีมูลนะครับ
ครับ แล้วก็พอมาอีก9 ปีต่อมานะปี62เนี่ยนี่ถูกสั่งย้ายเลยฮะ
ปี 62 นี่ตามที่พี่ช้างเล่านะครับก็คือในรัฐบาลลุงตู่
ย้ายขาดเลยนะ อืม
พลเอกประยุทธ์สั่งลงนามในคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยไปเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญนะครับในทำเนียบรัฐบาลขาดจากอาชีพตำรวจเลยนะตอนนั้นแต่งชุดเครื่องแบบตำรวจไม่ได้ครับ
ครับ และในที่สุดก็ บิ๊กโจ๊กได้กลับมา
ได้กลับมา
แล้วบานลุงตู่นั่นแหละ
ใช่ครับ
นะครับ ตอนนั้นบิ๊กโจ๊กไปฟ้องด้วยนะ
ไปฟ้องศาลปกครองด้วยครับ
แล้วพอ ออกมาแล้วก็คือถอนกันใช่ไหม
ก็คือตอนหลังไปถอนครับ
ครับต่อมาในปี 2566 เนี่ยนะครับบิ๊กโจ๊กเจอเรื่องใหญ่
ครับ ไปค้นบ้านนะครับ
ไปค้นบ้านในคดีปมโยงกับ
เรื่องพัวพันเว็บพนันออนไลน์อันนี้เป็นคดีมินนี่ก่อน
ซึ่งคดีนี้แล้วคดีที่กลับมาจนปัจจุบันนะครับ
ครับ ครับ
บิ๊กโจ๊กว่าไงครับเจอวิบากกรรมอย่างเงี้ย
คือบิ๊กโจ๊กเนี่ย เคยให้สัมภาษณ์อันนี้เขาไปถอดออกมาครับว่าปีที่แล้วเขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้
ครับ ครับ
ว่าถ้าเผื่อไปไม่ไหวจริงๆเนี่ยเขาอาจจะไปเป็นนักการเมืองครับ
อ๋อ
นี่เขาเคยให้
แฟนคลับเยอะนะ
ใช่ครับแฟนคลับเยอะครับแล้วก็เขามีสมาคมปักใต้
อ๋อ
ที่เหมือนกับว่าเป็นฐานกำลังเขา
ครับ
นะครับมี
เคยเป็นนายกสมาคมปากใต้นายกสมาคมชาวสงขลา
ใช่ครับ ครับเนี่ยนะ
นะครับ
บิ๊กโจ๊กเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ไว้อย่างนี้ครับให้สัมภาษณ์กับ VOA ไทยนะครับ
ครับ
เมื่อปีที่แล้วนะครับบอกว่าเมื่อถึงเวลาเกษียณไม่ต้องหาเสียงเลยฮะคนก็อยากให้เป็นเองเกษียณแล้วเป็นเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่คนจะเรียกร้องเองว่าอยากจะให้เป็นนะฮะ
อืม
ท่านเห็นปรากฏการณ์ของท่านชัชชาติหรือไม่เนี่ยฮะก็คือมีคนเรียกร้องแล้วก็ให้ไปลงสมัครแล้วก็แลนสไลด์ใช่ครับ
ครับ อาจจะแลนสไลด์ก็ได้นะ <laughs> นะไปสมัครนะครับ
นี่ฮะ ครับ
ในพรรคไหนอาจคนพรรคการเมืองอาจจะชอบนะ
ใช่ฮะ
เพราะว่าแฟนคลับที่ติดตามไปดูดิตอนที่ไปเชียงใหม่เนี่ยนะ
ครับ ใช่ครับ
ไปเชียงใหม่คนขอถ่ายรูปนะ
คนขอลายเซ็นขอที่รูปใช่ครับ
ขอถ่ายรูปนะ ต้องบอกว่าไม่ใช่เฉพาะคนใต้นะ
ครับ
คนเชียงใหม่ไปอีสานคนก็ขอเพราะฉะนั้นบิ๊กโจ๊กไม่ธรรมดาเพราะถ้า
คนเหนือคนอะไรก็ชอบ ครับ ใช่ฮะ ครับ
ต้องบอกว่ามันก็จะเป็นอะไรที่นอกจากบิ๊กโจ๊กแล้วต้องจับตาคนนี้
ครับ
บิ๊กต่าย
บิ๊กต่ายใช่ครับ
ธีรัตน์พันเพชรเพราะในที่สุดเนี่ย ถึงแม้ว่าไม่รู้ชะตากรรมของบิ๊กต่อ
ครับ
นะบิ๊กต่อต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยจะกลับเข้ามาเป็นผบ.ตร.เต็มตัว
ครับ ครับ
นะกลับคืนมาจากทำเนียบ ได้เมื่อไหร่
ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยต้องเกษียณอายุราชการในวันที่30 กันยายนตอนนั้นจะมีการแข่งกันอีกทีใครเป็นผบ.ตร.
ใช่ ใช่ครับ
วันนี้แทบจะแบเบอร์ไหม
แบบเบอร์นะครับเพราะว่ารองหนึ่งคือรองอาวุโสอันดับหนึ่งเนี่ยคือบิ๊กโจ๊กซึ่งตอนนี้ก็โดนคดีแล้วก็ลำบากแล้ว
บิ๊กโจ๊ก โดนวิบากกรรม
นี้รองอันดับสองเป็น บิ๊กต่ายพอดี ก็ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นอันดับหนึ่งถ้าบิ๊กโจ๊กยังโดนอย่างนี้อยู่นะ
ใช่ และยังรักษาการตอนนี้อยู่ด้วยนะ
ใช่ครับเป็นรักษาการอยู่ด้วยทีนี้
คำว่ารักษาการนี่ก็ปฏิบัติหน้าที่
ครับ ครับ
อำนาจหน้าที่ผบ.ตร.เต็มตัว
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ตำรวจทั้งสำนักงานเนี่ยเก่งใครอ่ะ
ครับ ก็ต้องเก่งบิ๊กต่ายนี่แหละครับ
เวลาใช้งานจะรับใช้ใคร
ก็ต้องบิ๊กต่ายนี่แหละครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยพราวนะ
<laughs> ครับ
ที่เหลือนี่นะก็ยังอาวุโสต่ำกว่าใช่ไหม
ใช่ครับก็คือเป็นพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์ก่อนนะครับแล้วก็อันดับ4ถึงจะเป็นพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงแล้วจริงๆแล้วบิ๊กต่ายเนี่ยอายุราชการเนี่ย2 ปี
2 ปี
ปี 69ได้แถม
ได้แถมไง ได้แถมนะไปเกษียณปี 69
ครับแล้วก็ คือถ้าขึ้นปีนี้เนี่ยเป็น2 ปีมากำลังดี
เป็น กำลังดี
ถ้าไปดูท่านไกรบุญเนี่ยจะเป็นได้แค่ปีเดียวเห็นไหมเกษียณปี 68
นะ ปีเดียว 68นะก็
จะเร็วไป
จะเร็วไปคือคู่แข่งจริงๆที่เป็น2
ครับ
ปีคือพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์นะฮะ
ธนาชูวงศ์ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้โดยแต้มนะฮะแต้มต่อเนี่ย
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าเป็นบิ๊กต่ายฮะที่จะผงาดขึ้นมานะครับ
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ พอเป็นรักษาการอยู่
ครับ
แล้วก็ ทำงาน เรียกว่าเข้าตา
ครับ
ท่านประธานกตล.
ท่านนายกนะครับ
ท่านประธานกตล.นายกรัฐมนตรีหรือ
ครับ
ผู้มีบารมีนอกทำเนียบอีกนะก็จะทำให้โอกาสส่งเป็นสู่ดวงดาวของตำรวจแห่งชาติมีมากกว่าคนอื่นใช่ไหม
ครับ ใช่ครับแล้วทีนี้ถ้าบิ๊กต่ายขึ้นจะอยู่ถึงปี69 บิ๊กโจ๊กจะกลับมาชิงอีกทีเนี่ยคือปี69นี่ครั้งนี้ลำบากแล้วเพราะที่เหลือนี่เป็นเส้นแข็งทั้งนั้น
ครับ ลำบากแล้ว นะแล้วก็จะมีคนรุ่นใหม่ๆจากผู้ช่วยผบ.ตร.
ใช่ครับ ใช่ขึ้นมา
เพราะตอนนี้เนี่ยถ้าเอาเข้าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดบิ๊กต่ายขึ้น
ครับ
แล้วก็มีรองผบ.ตร.ที่เกษียณด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็พลตำรวจเอกลอยก็ย้ายไปอยู่นู่นแล้ว
ใช่ครับ
มันจะมีเก้าอี้ว่าง3เก้าอี้นะ
ใช่ครับ
ที่จะสไลด์ที่จะขึ้นมาจากผู้ช่วยผบ.ตร.
ผู้ช่วยครับ ใช่ครับ
แปลว่าพอปี69เนี่ยคู่ชิงเยอะ
ชื่อใช่ครับ
ไม่ง่าย
และเป็นสายแข็งทั้งนั้นครับ
ไม่ง่ายนะครับอันนี้ก็เป็นวิบากกรรมที่บิ๊กโจ๊กอาจจะต้องจะเป็นแมวเก้าชีวิตได้หรือไม่น่าติดตามนะครับ
ครับ ครับ สถานะของบิ๊กโจ๊กก่อนตอนนี้ไปปฏิบัติหน้าที่สำนักนายกรัฐมนตรีแต่เงินเดือนเนี่ยยังรับจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ฉะนั้นผู้บังคับบัญชายังเป็นบิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะครับสามารถพิจารณาวินัยได้ตาม
ครับ ครับ
มาตรา105พรบตำรวจแห่งชาติ
และไม่ง่ายยังไง
แต่ว่ามันเป็นอย่างนี้ครับมันต้องไปเข้าระเบียบตำรวจ
ครับ
ระเบียบตำรวจที่ไม่เกี่ยวกับคดีซะก่อนก็คือว่าก่อนที่จะนำไปสู่การสอบวินัยเนี่ยมันจะต้องมีการเรียกหลักฐานจากทั้งสองฝ่ายคือฝ่ายพนักงานสอบสวนต้องส่งรายงานมา
ครับ ครับ อ๋อ
บิ๊กโจ๊กส่งรายงานโต้แย้งมาแล้วเขาจะให้กองคดีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยไปพิจารณาว่ามีน้ำหนักหรือไม่ว่าเป็นความผิดวินัยหรือยัง
ครับ อ๋อ คือต้องบอกว่าในการสอบสวนเนี่ยมันต้องมีทั้งแบบผู้กล่าวหา
ครับ ใช่ครับ
และผู้ถูกกล่าวหาใช่ไหมครับในการที่ให้
ใช่ครับ
คณะกรรมการหรือกองคดีไปพิจารณานะครับ
ใช่ครับ ขั้นตอนเนี้ย15-30 วันนะครับเพื่อไปชั่งน้ำหนักแล้วถ้าพบมีการกระทำผิดวินัย
ครับ
ถึงจะไปตั้งกรรมการสอบวินัยนะฮะซึ่งอันเนี้ยต้องตั้งพลตำรวจเอกอีกด้วยนะครับเพราะว่าเป็นบิ๊กโจ๊กเป็นพลตำรวจเอกนะฮะ
อ๋อ คือไปเอาพลตำรวจโทสอบพลตำรวจเอกไม่ได้
ไม่ได้ ใช่ครับ
มันเป็นระเบียบ
ใช่ครับทีนี้พอสอบวินัยแล้วเนี่ยมันยังมี2ระดับ
อ๋อ ครับ
วินัยเนี่ยร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงอีกถ้าร้ายแรงก็อาจจะไม่พักราชการก็ได้
ให้ออกเลยแต่ว่าถ้าวินัย
ใช่ครับ
ไปผิดวินัย
ใช่ครับคือถ้าร้ายแรงอาจจะให้พักราชการหรือให้ออกจากราชการไว้ก่อนแต่ถ้าไม่ร้ายแรงไม่ออกก็ได้
ครับ ไม่ออก
ไม่ออกก็ได้ก็คือเรื่องของยุ่งเหยิงพยานหลักฐานหรือไม่ครับ
เพราะฉะนั้น ก็คือ ถ้าเกิดว่าบิ๊กต่ายกิตติรัตน์พันเพชรเนี่ยไปสั่งแบบไม่มีขั้นตอนเนี่ยอาจจะโดนศาลปกครองใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ครับเพราะมันเคยมีการฟ้องมาแล้วในอดีตนะครับในตำรวจเนี่ยเขาก็เลยมีบทเรียนกันฉะนั้นงานนี้เขาเลยต้องทำเป็นขั้นเป็นตอนครับ
ครับ ครับ ครับได้ดูพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติปี
ครับ
2565 นะครับ
ครับ
ในมาตรา 124 และมาตรา 125 ในเรื่องวินัยไม่ร้ายแรงกับร้ายแรงอย่างที่พี่ก๊อฟบอกนะฮะเขาบอกว่าไง
ครับ ครับเนี่ยนะฮะ คุณผู้ชมดูบนหน้าจอจะเห็นเลยนะครับว่าพอถ้าเผื่อกรรมการไปตั้งแล้วก็บอกว่าผิดวินัยไม่ร้ายแรงเนี่ยไม่ต้องให้ออกจากราชการเห็นไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
จะมีการลงโทษภาคทัณฑ์ทัณฑกรรมนะครับกักยามกักขังหรือตัดเงินเดือนนะครับแต่ถ้าเป็นผิดวินัยร้ายแรงเนี่ยจะสั่งลงโทษปลดออกไล่ออกหรือไม่เหตุอันควรลดหย่อนนำมาประกอบการพิจารณาก็ได้นี่ครับ
ครับ ทีนี้ไปดูนะฮะว่าบิ๊กต่ายที่พี่ก๊อฟพูดถึงบิ๊กต่ายคือกิตติรัตน์พันเพชรนะ
ครับ
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตอนนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องนี้ว่า
ครับ
ยังไม่พักใช่ไหม
ครับก็คือถ้าถามเวลานี้ยังไม่พักราชการเนี่ยอย่างที่เราเล่าเนี่ยนะครับเพราะบทบัญญัติกฎหมายและระเบียบคำสั่งเนี่ยต้องปฏิบัติตามนั้นครับต้องมีการเรียกรายงานของทั้งสองฝ่ายมาดูก่อน
ครับ ครับ เหตุผลทั้งหลายเนี่ยไปฟังบิ๊กต่ายหน่อยครับว่าทำไมถึงยังไม่พักราชการครับ
ครับ ครับ ครับ
ตั้งคณะกรรมการสอบสวนพิจารณาทางวินัยอีกระดับหนึ่งการตั้งคณะกรรมการสอบสวนพิจารณาทางวินัยจะต้องให้พักหรือให้ออกหรือสำรองหรือไม่อยู่ขั้นตอนนั้นครับในกระบวนการนั้นทั้งหมดเนี้ยก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการให้โอกาสผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยได้ชี้แจงด้วยซึ่งอยากให้ทุกท่านได้แยกออกระหว่างเรื่องอาญา
ก็ยืนยันนะจากปากท่าน
ครับ
รักษาการผบ.ตร.
คืออย่างที่บิ๊กต่ายบอกนะครับมันต้องแยกกันระหว่างอาญากับวินัยเพราะว่ามันมีขั้นตอนอยู่บางทีมันทำผิดอาญาบางอย่างมันก็ไม่ได้ผิดวินัยก็มี
ฮะ ครับ ฮะ